بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد อัลฮัมดุลิลละห์ครับ อีกสำนวนหนึ่งนะครับที่เป็นสำนวนของการ ขอพรการขอดุอาในขณะที่เราจะออกจากบ้าน สำนวนที่ เราท่านทั้งหลายนะครับ ก็ได้จดจำไปเยอะแล้วนั่นก็คือสำนวนที่ท่านนบีได้สอนว่าบิสมิลลาฮิตะวักกัลตุอะลัลลอฮ์ ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ นะครับนี่ก็สำนวนนี้ก็เป็นสำนวนที่ท่านนบีก็ได้สอนมา แล้วก็มีคุณค่าอันมากมายดังที่ ได้นำเสนอไปแล้วว่าใครก็ตามที่เขาได้อ่านบิสมิลลาฮิตะวักกัลตุอะลัลลอฮิลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ บรรดาชัยฏอนก็ไม่กล้าที่จะเข้ามานะครับเพราะว่าการที่เรากล่าวบทนี้ ในขณะที่เราออกจากบ้านนะครับเราก็จะได้รับการคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะได้รับกับทางนำ แต่มีอีกบทหนึ่งนะครับที่ ท่านนบีได้ กล่าวเป็นการขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์อีก นะครับ คือหลังจากที่เรากล่าวว่าบิสมิลลาฮิตะวักกัลตุอะลัลลอฮ์ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์เราก็สามารถที่จะกล่าวหรือว่าจะขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจาก4ประการด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ ท่านนบีได้กล่าวว่าอัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะ อันอาดินเอาอุฎัล โอ้อัลลอฮ์ฉันขอความคุ้มครองจากพระองค์ให้พ้นจาก การที่เป็นผู้หลงผิด หรือการที่ทำให้ตัวเองต้อง ไปสร้างความหลงผิดให้กับผู้อื่น ในขณะที่เราออกจากบ้านนะครับเราก็ต้องไปเจอผู้คนมากมายแต่ปรากฏว่าบางครั้งเนี่ย ตัวเราเองก็อาจจะเป็นอันตรายต่อผู้อื่นก็ได้เหมือนกัน ก็ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์อัน อาดิล เอาอุฎัล ขอความคุ้มครองอย่าให้ฉันเนี่ยไปสร้างความหลงผิดให้กับคนอื่น เอาอุฎัลและขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์อย่าให้คนอื่นมาให้ฉันต้องหลงผิดเพราะจากการกระทำของคนอื่นเหมือนกันเพราะเราต้องไปเจอผู้คนบางครั้งเนี่ยนะครับ ผู้คนที่เขาอาจจะใช้คำพูดหรือการกระทำที่เราคล้อยตามแล้วเราก็เป็นผู้ที่หลงผิดไปเลยจากการกระทำของผู้อื่นนะครับนี่ก็เป็นสิ่งแรกที่ท่านนบีได้ขอดุอาในขณะที่เรา ออกจากบ้านอัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะ อันอาดินเอาอุฎัล นี่คือประการแรกนะครับประการต่อมาเอาอาซิล เอาอุซัล และขอความคุ้มครองจากพระองค์ให้พ้นจากการกระทำที่ผิดพลาด หรือการกระทำที่ทำให้ผู้อื่นต้องมาผิดพลาด อันนี้คือการกระทำที่เราอาจจะ ไม่มีความตั้งใจให้เกิดความผิดพลาดขึ้นมานะครับเอาอุซัลหรือเราขอความคุ้มครองจากพระองค์อย่าให้คนอื่นต้องมาทำอะไรที่ผิดพลาดกับตัวเรานะครับไม่ว่าจะเป็น คำพูดหรือการกระทำก็ดีครับเกิดความผิดพลาดขึ้นมาบางครั้งเราขับรถอยู่บนกลางถนนเนี่ยนะครับ แล้วก็เกิดความผิดพลาดขึ้นมาโดยที่เราอาจจะไปทำอะไรที่มันผิดพลาดนะครับประสบอุบัติเหตุ นะครับหรือว่าเราขอความคุ้มครองจากพระองค์อย่าให้คนอื่นต้องมาทำอะไรที่มันผิดพลาดแล้วก็โดนกับตัวของเรานะครับนี่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เราก็ขอความคุ้มครองให้พ้นจากประการที่2ที่ท่านนบีได้สอนเอาไว้นะครับก็คือ ให้ปลอดภัยจากความผิดพลาดต่างๆในขณะที่เราออกจากบ้านไม่ว่าจะเป็นการกระทำของเราหรือผู้อื่นที่ทำให้เราเกิดความผิดพลาดขึ้นมานะครับอีกประการหนึ่งก็คือเอาอัซลิม เอา อุซลัม อันนี้คือประการที่3ก็ถือว่าสำคัญมาก คือขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ ในขณะที่ออกจากบ้านขอให้เรานี่อย่าไปสร้างความเดือดร้อนไปซอเลมกับคนอื่นไปอาธรรมกับคนอื่น เอาอุซลัมและขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์อย่าให้คนอื่นต้องมาอาธรรมต่อตัวฉันด้วย นะครับเพราะ หลากหลายนะครับในการอาธรรมผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นคำพูดก็ดีการกระทำก็ดียิ่งสมัยนี้สื่อต่างๆนะครับ ใน Facebook ก็ดีใน สื่อโซเชียลต่างๆนะครับเราแค่เขียนไปดูถูกคนอื่นไปทำลายไปให้ไปจับจ้วงสิทธิของผู้อื่นนะครับเราก็เขียนไปแล้วนะครับไปสู่โลกคนอื่นเขารับรู้นะครับจากการ ไปล่วงละเมิดสิทธิของคนอื่นนะครับบางครั้ง แน่นอนนะครับคนเรามีโอกาสในการที่จะถูกซอเลมนะครับท่าน เชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้บอกว่า คนเรานะครับ ก็ถูกซอเลมเหมือนกันแต่บางครั้งเนี่ย เมื่อเราถูกซอเลมเนี่ยเรากลับกลายเป็นว่าเรานี่เป็นผู้ซอเลมมากกว่าเรามากกว่าการกระทำที่เราถูกซอเลมอีก เช่นนะครับเขาอาจจะตำหนิเรา เล็กๆน้อยๆแต่ปรากฏว่าเราเนี่ยกลับใช้คำพูดที่ ไม่ใช่ตำหนิครับเป็นการด่าครับใช้คำพูดที่รุนแรงกับคนอื่น นะครับหรือว่าบางครั้งคนก็มาด่าเราชี้หน้าเราเนี่ยแต่ปรากฏว่าเรากลับไปบ้านเอาปืนมายิงหัวก็เลยเนี่ยนั่นเราถูกซอเลม แต่บางครั้งเนี่ยเรากลับเป็นผู้ที่ซอเลมมากกว่าการที่เราถูกซอเลมซะอีกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องควรระวังขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์นะครับอย่าให้เราเป็นผู้ที่จะต้องไปอาธรรมกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของเราดูถูกเหยียดหยามนะครับด่าทอนินทาหรือกับน้ำมือของเราหรือการกระทำของเราทุกอย่างอย่าให้เราไปซอเลมกับคนอื่น นะครับหรืออย่าให้คนอื่นต้องมาซอเลมกับเราขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ประการต่อมาก็คือ ให้เราพ้นจาก อัจฮัลเอา ยุจฮะละอะลัยยะ ขอความคุ้มครองอย่าให้เราแสดงพฤติกรรมที่บ่งบอกถึงความไร้อารยธรรมนะครับแสดงถึงความโง่เง่าของเราขึ้นมา กับการกระทำของเราเองนะครับที่มีต่อผู้อื่นหรือ ยุจฮะละอะลัยยะขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ อย่าให้คนอื่นต้องมาแสดงพฤติกรรมที่มันไร้สาระนะครับที่มันแสดงถึงความไม่รู้เรื่องนะครับความไร้อารยธรรม ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการกระทำ ก็ตามนะครับก็ในสิ่งที่ท่านนบีได้สอนเอาไว้นะครับอัลลอฮุมมะ อินนีอะอูซุบิกะ อันอะดิน เอาอุฎัล เอา อะซินเอาอุซัล เอาอัซลิมเอาอุซลัม เอาอัจฮัลเอายุจฮัลอะลัยยะนะครับนี่คือ4ประการที่ ท่านนบีได้ขอความคุ้มครองให้เราได้รอดพ้นจากความไม่ดีต่างๆ จากตัวเราที่มีต่อที่จะไปมีต่อผู้อื่นหรือจากผู้อื่นที่จะมีต่อตัวเรานะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งที่ท่านนบีได้สอนเอาไว้ก็เพื่อเรานั้นจะได้รับกับความคุ้มครองจากอัลลอฮ์โดยแท้จริงนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์